ใหญ่เติบพี่น้องป้าโต จะเป็นตัวเหี่ยวเหี่ยววอดพี่น้อง ป้าตัวพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาสามตัว ผลงานก็ได้ประมาณนี้พี่น้องได้นกเจ็ดแปดตัวแล้วก็ อันนาอะไรตัวเหี่ยวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาแทงคือเก้าพี่น้อง นี่ก็เข้าป่าเข้าไปหาอยู่หากินคือเก้าพี่น้องเอ้ยนี่ก็ไปกับซอกแก้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็
สบายดีเมื่อย
บ่าวเตีย นี่ก็อาจจะไปหาเลาะ หากินแถวป่าแถวนี้พี่น้อง ป้าตัวพี่น้องมาฟองห้อยหอกกัด ไม่โลกพี่น้องป้าตัว เต็มหมดเลย นี่ครับก็มาหอยบอลสีใช้ตังแล้วพี่น้อง อาจจะใช้อยู่หอยน้ำน้อยๆนี่พี่น้อย
อันนี้ก็มาหอดมันใส่ตังละ
นี่บอเตียเพิ่นใช้ตัง เบิ่งวิธีเพิ่นใช้ จะเป็นกาวหนูเขามาใช้ตัง
ใช้แบบง่ายๆแล้วว่าติดมือเนาะ
ปติด ติดแต่ขนนก
มันก็เลือกติด
นี่เขาก็ใส่แล้วจะประมาณนี้พี่น้อย นี่ใส่สอง สาม สี่กันพี่น้อง เขาก็จะเราทาจะข้าวแล้วเขาจะมายามพี่น้อย ไอ้หมอเฮงเนี่ย ยังมันหมอลังเฮงเนี่ย สนุกลงนะคืออยู่บนนั้น
ให้ให้มันลุกค่อย
อืม ไม่เห็น
ๆยัง
พอ เดี๋ยวชิมอดชิมือ
มันบ่มอดนะ
มันนี่ต้องบลูกได้ เลยเอาไม่ไหล เลยเอาไม่ไหล กีฉันดุดีเนาะ
ลูกกะมันหมดแล้วบ่ โอ้มันก็ดีกับลูกหักแล้วเนาะ เป้าเป้า <laughs>
โอ้ย เฮ้ย ลูกมันจะพากันแปะ
มีจากเถื่อกับไผสิไปใช้มันไหม้จะน้อยมันมีฮอน ได้แล้วสำเร็จ
ว่า
ฟิงไฟให้อยู่ได้
ทายในนึงก็ ลูกเมื่อกี้จินทุกลูกตีมา
มันกำลังเริ่มมา แบบมันใกล้สิแดดเลยดิ
แต่ที่แรกสิบโมง เช้า
<laughs> ใกล้ยามแล้วเนาะ แดดยามนี้ก็สิบโมงแล้วจังแดด สิบโมง สองโมงจังหน่อยก็ห่มอีกอะ
ก็เอาเตียกันเชื่อเต็งเนาะเอาเตียเนาะ
อยู่เทิงก็มีบ่
นี่ยังไกลจี ยังซ้ำเฮานี่ยางลงหอยบ่อันทางเฮาขึ้นมา
นั่นแหละมัน ป้าธนาแล้วไม่ยังไปได้แล้ว
ไกล
ไกลอะไร
ยังบ่กะปานนั้นว่าจะไปเชื่อห้วยกระเบน ห้วยกระเบนแห่งไกลกว่านี้เกตเอียงแห่งไกลกว่านี้
<gasps> ปวดหมดเลยขา <laughs> ป้า
อยู่นี่ไปไปนี่วิทย์นี่ก็เกตเอียง วิทย์เกตเอียงจัง ถ้าว่าเกณฑ์หินช่อง จังฮอด
อันนี้เด้
อันนี้ห้วยกระดี
โรตารี่
นี่ก็หาของมายามเลยพี่น้องเอ้ย โดนเติบแล้ว ป้าพี่น้อง ถึงตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ มันอยู่เฉยพี่น้องนี่ ส่วน สามกันนี่ยังบ่ทันถึก
ตายบ่มันถามไกลตายเปล่า
ป้าถึกแต่ตัวเดียวเนาะ
อืม
อันนี้กำตังตัวเก่าตัวมือ
ตัวเก้า
ตัวเก่าตัวมือพี่ได้เชื่อ
เชื่อหรอ
เชื่อแล้ว
เชื่อเชื่อตัวนึง
เดี๋ยวเป็นน้ำตังเก่าได้ป่ะเนาะ
ตาย
ได้เหรอ
ตายมันนกลุงเนาะ
<laughs> นกบ่ลงเนาะ ว้า ในที่ตัวเลียวพี่น้องว้านกจิกไผ่พี่น้อย นี่เราก็สิกลับไปอยู่อันนาบอนที่เราพัก อันนา จอบอัน นกพี่น้อย นี่ก็มาหอยบอนเช้าเลย สักแก้วเพิ่นก็ อยู่ท่าอยู่บอน
อยู่พิงไฟถาถาบางเตียเพิ่นก็ยังพยายามต่อ
นี่ก็บ่เตียเพิ่นก็ไปยามอีกบอนหนึ่งอีกอันบ่เตียเพิ่นไปใช้ผู้เดียวเพิ่นอยู่ห้วยฝางเนิง เบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิไล่บ่นี่ก็พยายามกับบ่เตียอยู่หันก็ หักอะไรตัวหนึ่ง ยัง บอนหนึ่งยังบ่ทันรู้ว่าสิไล่บ่พี่น้อย
พี่น้องบาวเตียก็มาแล้วได้จักโต
ไอ้ตัวเลี้ยว
ได้ตัวเดียวพี่น้อง
แต่ตัวเดียวละ ว้า
พอดีกินตอน สวยแล้วเนาะ
อืม
มีพอกิน
เมื่อกี้พยายามตัวหนึ่งพอเตียพยายามฝั่งนั้นก็อะไรตัวหนึ่ง
พอดีได้ช่องโตแล้วพี่น้อง
เป็นสองตัวถือว่า สิได้กินข้าวจำแจ่ว
ไหนอยู่
เออ <laughs> ได้เพิ่มอีกบ่าวไทแดงพยายามตื่มอีกมันบ่พอกินแล้ววะ <laughs> คิดว่าสิปิ้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
นี่ก็ทาเอาเตียยังไปยามฝั่งนั้นโอ้ย
แล้วอาเตียก็พยายามตื่มอีก
ตัวใหญ่เด้พี่น้อย โคตรนกเลย ก้นโตเนาะ ได้สามโตได้ก้นโต กะว่า ตัวนี้เดี๋ยวเฮอ เจ้าแก้ว
คอยแล้วตัวนี้ <laughs> สาวแก้วเอาตัวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้นะให้ว่าเตีย บอสแดงนะเอาตัวนี้ กินได้ ป้าแถมมีบางไม้ฉลาม
เนาะ
ปิ้งอย่างนี้แกงจะกระตุกบ่
คิวเลยเด้อ แกงแกงใส่ถุงยางได้
อีแกงจะยาง
เท่ก็ว่าใส่น้ำในถุงยาง
ไม่หู
หาไม้
อืม
ปักหลักสองข้างแล้วก็หูมัน <laughs> แต่บ่ได้เอามาเป็นนัวนะเป็นนัวก็ปนน้ำกันกับเกลือ
ดูเยอะ
<laughs> ปน
ว้าว
ปนน้ำกันเลย
ยัง
คิดว่าเอามาปิ้งนก
เอาเตียเพิ่นก็มาแล้วป้า ได้ตัวเหี่ยวทึกอานา ตังพี่น้อย ป้าเด้อพี่น้องดีใจแห้งอีดีน้องชายเพิ่นมากอ่ะได้ตัวเหี่ยวตัวหนึงทึกตังพี่น้อย ป้าเด้อ ใหญ่เติบพี่น้องป้าเด้อ จะเป็นตัวเหี่ยวเหี่ยววอดพี่น้อย อ่านี่ก็ปิงนกพี่น้อย ส่วนตัวเหี่ยวเฮาเอาไว้เมื่อเรา อนนาเลงพี่น้อง ของกินเฮามื้อนี้ก็มีปิงนกนกสามตัวพอดีเลยก้นโตพี่น้อย นี่ก็กินข้าวจำแจ้วพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อย ของแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง กินปิ้งนก
อืม นี่มีอีก กินข้าวป่าแบบกินแบบแซ่บๆมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินแบบแซ่บๆเลย
อ่า โอ้ย เดี๋ยวตัวเหี่ยวว่าเอาไว้เมื่อเราอยู่เฮือนเนาะ
อืม
ยกอะไรก็สามโจแล้ว แต่พยายามให้มันทึกตังมาอยู่
ลืม
นี่อยู่
อืม
ยังมาน้ำมันไก่โอ้ไก่ปลาไก่ปลาเนาะ
อืม
มันตัวเหี่ยว ต้องคำไปเผาอ่ะ
น้องน้องหาเขา
ถ้ามันลงหน่อยก็อยู่นี่
อืม อันห้อยครีมอะไรอ่ะ
อืม
น้อยนี่
อืม
อืม เฮ้มา ถ้าไปเผาอย่างนั้นตัวจะไปเผาอย่างนี้
อืม
หาคนบอล อืม <coughs> บ้าแต่ละตัวเดียวตัวเดียวนี่จงเด้อ ไปกินข้าวจำเจียวย้อนนั่นเนาะ
ตายเนอะ
เด้อ เออถ้าว่า สิเป็นสิตายเดี๋ยวก็บ่กินเด็ดขาดตัวเหี่ยวเออ
<laughs> เอาไว้มื้อเฮือน
มันมีจักเตือนเนาะว่าเจ้าตังไหลผ่านเนาะ
นั้นตัว
แต่ต้องชุดเนาะตัวเหี่ยวกับตัวไก่เนาะ
อืมคืออืม
ตัวไก่อะไรเนาะ
อืม
ไก่ไหลเหี่ยวไหลลงเนาะ
นั้น ถือว่าทุกคานหัดชีวิตจีน
อืมถูกแล้ว
มีอาของ
เรื่องของ มันตำตังก็เลย
อืม
เจ้าตังว่ายังบาทก็คือจะ เอ็ดวินลงมากินน้ำก็คือเตะเออ
ติดโจรนี่นะ
อื่นยังอัน ไปเจอตังผังนั่น หัวกะหรี่เนื้อหอยอันกินตัวเองเนาะ กินตัวเองก็มักลงไก่นะ ไก่ปลาด้านหรอกนะ
ไกลกว่านี้อีกวะ
โลว่าโลอันอันนี้ยังโค ตอนนั้นก็ยังยังหายเราอย่างอันไก่เลยมั้ง จะไก่ปลาต้านเราลง
ปานนั้นเทว่ายังไปได้แล้ว
อืม
เมื่อกี้นี่ก็จนสิย่างบ่ได้ก็ขึ้นใกล้กว่านี้สลบ
นี่มีแต่
รู้สึกว่ามันหายใจบ่ออกนะหายใจพืดเลย
อืม แล้วคนตัวไป
<laughs> ยกตีนก็บ่ยังขึ้นแล้วว่าขึ้นพู
ไปมาเสีย
ไกลแห้งอะไรอันนี้ก็
ไปไปไป
ใช่ไปไปเคอต้องอืม
อืมเขาแล้วก็ อ้าว ตังก็ยังเม็ดเนาะเงินก็ซื้อตังมาเนาะ
อืม
แห้งเพลงเขาขายเนาะ
อืม
กินข้าวแล้วนอนเนาะ ตื่นนอนแล้วดังไฟฟิง สิว่าไปก็บ่มีเวียกเนาะ
นี่ก็ยังทาเบ้าเตียเพิ่นไปยามตัง นี่ก็เพิ่นไปยามอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้หันเพิ่นไปยามเนาะแต่ยังบ่ทันถือกันนะแต่เพิ่นยังไปยามอยู่ฝั่งนั้นอีก ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่ หนาวแห้งนี่ล้างไผ่ก่อน
จะว่าบ่ได้ให้อยู่บ่ดังไฟให้อยู่ได้เนาะ มันหนาวเด้
<sighs>
นี่ก็สิค่ำแล้วสี่โมง
หมานไก่ป่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่หมานไก่ป่าเด้ อยู่อยู่ห้วยฝั่งนั้นยันอันน่ะนกใหญ่จะลง นกใหญ่ลงแล้วก็มันมีมีไก่มันลง อยู่ฝั่ง อันน่ะบ่เตียเพิ่นไปยาม
ข้อยก็อยากกินไก่ป่าบ่กินจักเทื่อ
ส้ม
ส้มบ่ แกงก็ได้บ่
แกงบ่แซ่บส้ม
เอาให้จั่งใดล่ะ หมอก หมอกแบบว่านึ่ง
อันน่ะตอนนั้น เอาเตียไปเชิญนั่น มือบ่ไหลนั่นมันน่ะสามตัว ไก่
<laughs> แฮ่งเฮ็ดอันนี้แฮ่ง
อืม
แฮ่งงามแล้วให้แค่
อืม
โอ้ยเฮ็ดแปลงหมวกตลอด
อ้าว
มันกำลังมาสิลงกินน้ำตอนค่ำ
นี่ค่ะถ้าเบาเตียล้นเพ้นมาแล้วครับ พอแทงก็สิออกไปยามทังก่อนพี่น้องเอ้ย มาตัวพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาสามตัวมีกระไรอยู่สามตัวพี่น้อง มา เบาเตียเพิ่นก็พยายามตังมาเลยห้าตัวพี่น้อง มันบ่ลงบ่
ลง ยาวลงไปเลย
กี่กันใช่บ่นะ
สามกัน
สามกันโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมได้ห้าตัว อันน่ะเพิ่นพยายามตอน ไก่สิกินข้าวสวนก็ไล่อันน่ะ ตัวเหี่ยวตัวหนึ่งเนาะตัวใหญ่ไปอีกเทื่อหนึ่งก็เทื่อที่สองนี่ก็ได้นกอีกห้าตัวพี่น้อง ถือว่ามานเติบใส่ตังมีแต่สามกันพี่น้องแต่หวยพังนี่ก็ใส่สี่กันก็หักกะไหลสามตัว สามตัวแล้วกินข้าวสวยจะสองถือว่าเป็นห้าตัวพี่น้อง ตัวนี้ กับตัวใดตัวนี้ สองตัวนี้แล้วนกตี ตึกเลยแล้วทึกทึกน้ำเดียวเรา
ควันควัน เป่าหน่อย ได้ บาทเดียวค่อยเป่าเห็นปะ
นี่คือว่าเป้าเลยใช่
<laughs> มันหมดอีก เว้นหัวไว้ยังเป่าได้
ตัวนี้ก็ยังเติม
ถ้าได้ซ้ำนี้แล้วครอบครัวเฮาแล้วประมาณห้าโตก็ยังว่าพอกินเนาะ
ลาบ ตัวนึงก็พอเห็นลาบ ซึ่งปี
มันก็ยังบ่ยินเนาะเหยื่อเอ้ยยินแต่
ตัวนี้ อ้ายนกเลย
มือไปก็ได้กิน มือบ่ไปก็บ่ได้กินเด้อ
ถ้ามันนี่เลยหน่อยเนาะมันเนาะ
มื้อนั้นก็ได้กินข้าวบ่ายมันต้น มื้อเช้าเออก็ กินข้าว บ่ายโมงสุก <laughs> พาปู่พาย่ากินข้าวบ่ายโมง ปานนั้นก็แซ่บเนาะ อ้ายควาน
ไป
แสบตาแล้ว ค่ำแล้วมันกำลังเริ่มลง มันบ่แม่นโตเลย
มาละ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  ข้างว่าเกมลง วันนี้บ่หลาย ขำปะนี่พี่เห็นเทียบเทียบ หวยละถึงหลาย
คือหัวไปไม่ทันเนาะ
อืม
แห้งคำแห้งลง
ก็ แกอยากไปแล้วแกจะเอียงไปบ่ล่ะ
บ่อยาก
บ่อยากอ่ะเออ บ่อยากอยากเคยลอกแกจะเอียงอะไรขึ้นปูอยู่นี่ เอียง
อาเตียว่าก็วิทย์ซ้ำกวินซ้ำงายังบ่ไกลเท่านั้น
บ่แม่นอันนั้น เอียงก็จะเอียง ผลงานก็ได้ประมาณนี้พี่น้องได้นกเจ็ดแปดโตวแล้วก็ อันน่ะได้ตัวเหี่ยวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องใกล้จะมืดแล้วนี่ก็สิกลับเมื่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มาฮอดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี